นะฮะ
ค่ะ
ครับ
และก็ต่อไปอีกวันละสองร้อยบาทจนกว่าจะมีการหยุดการก่อสร้าง
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อหาที่สามก็คือข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานห้ามใช้หรือเข้าไปในส่วนใดๆของอาคาร
ค่ะ อืม
ก็จำคุกสองเดือนปรับห้าหมื่นบาทเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ก็คือโทษเหมือนกันเลยกับฝ่าฝืนคำสั่ง
ครับ
สุดท้ายก็ฝ่าฝืนคำสั่งให้รื้อถอนอาคารคือคุณสิริเนี่ยสร้างเสร็จแล้วแกก็ไม่ยอมรื้อถอนอาคาร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็โดนจำคุกสองเดือนปรับห้าหมื่นบาทแล้วก็ปรับอีกวันละสองร้อยบาทเหมือนกันนะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันสี่สิบเก้าถึงวันที่เก้าตุลาคมสองพันสี่สิบเก้า
อืม อืม ค่ะ
อืม
และก็ต่อไปอีกจนกว่าจะรื้อนะวันละสองร้อยบาท
โอ้
โดนก็ไปเพียบเลยนะเนี่ย
คุก คุกก็หลายเดือนแล้ว ปรับก็อีกหลายหมื่นบาท
ใช่แต่ว่าโทษที่โทษที่ศาลจะลงจริงๆนะฮะก็คือคุณสิริเขาให้การรับสารภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ศาลเลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
อือฮึ
กึ่งหนึ่งก็คือก็จำคุกหนึ่งเดือนน่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดกระทงละหนึ่งเดือนสี่กระทงก็สี่เดือนนะฮะ
อืม
อืม
ส่วนค่าปรับนั้นน่ะนะฮะโอ้โหเพียบเลยฮะข้อหาแรกเนี่ยก่อสร้างอาคารผิดแบบเนี่ยสี่หมื่นบาทศาลลดให้ครึ่งหนึ่งก็คงสองร้อยสองหมื่นบาท
ค่ะ สองหมื่นบาท ค่ะ
ส่วนฝ่าฝืนคำสั่งระงับการก่อสร้างที่ผิดแบบเนี่ยปรับห้าหมื่นลดครึ่งหนึ่งเหลือสองหมื่นห้า
ค่ะ
เป็นสี่หมื่นห้าแล้วนะ
ค่ะ
ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามใช้หรือเข้าไปในอาคาร
อืม
ปรับห้าหมื่นลดครึ่งหนึ่งก็สองหมื่นห้าอีกก็เป็นเท่าไหร่แล้วเป็นเจ็ดหมื่นเนาะ
สองหมื่นห้าค่ะ เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นแล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งให้รื้อถอนอาคารปรับอีกสองหมื่นอ่าห้าหมื่นก็ปรับอีกสองก็ลดครึ่งหนึ่งก็สองหมื่นห้าเหมือนกันก็รวมเป็นเงินเก้าหมื่น
รื้อถอนค่ะ ห้าหมื่นก็เหลือสองหมื่นห้า ค่ะ เก้าหมื่นห้า
ห้าพันบาท
ค่ะ
โดนนะแล้วก็โดนปรับอีกวันละสองร้อยบาทเนี่ยสี่กระทงก็รวมเป็นเงินแปดร้อยบาทต่อวันน่ะ
อืม ค่ะ
จนกว่าจะรื้อถอน
ครับ
เพียบเลยนะฮะโดนข้อหาเข้าไปอันนี้เป็นข้อหาในเรื่องของการที่ไปก่อสร้างอาคารผิดแบบนะฮะ
อืม
อืม
เอาโดยโดยสรุปเลยฮะคุณนำพลคำพิพากษายังไง
สรุปแล้วก็ก็มีการอุทธรณ์เนี่ยนะฮะพอศาลอุทธรณ์เนี่ยคือคุณสิริไปอุทธรณ์พออุทธรณ์ปั๊บเนี่ยศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษให้อีกเท่าหนึ่งฮะ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
นะฮะคุณสิริไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปฎีกานะฮะ
เพราะ เพราะอะไรคะ อ่าฮะ
ไปไปฎีกาต่อศาลฎีกา
ค่ะ
อ่า
ก็ศาลก็บอกว่าก็คือตอนที่มันมีข้อหาที่แบบว่าก่อสร้างอาคารเสร็จแล้วเนี่ยศาลไม่ให้ปรับนะฮะก็ให้แก้ไขบ้างเล็กน้อยๆเนี่ยแต่สรุปแล้วก็ให้ยืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือที่ศาลที่ศาลสั่งจำคุกสี่เดือนตะกี้นะฮะเพิ่มเป็นแปดเดือนครับ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็อาชีพมันโดนก็ไปเก้าหมื่นห้าเก้าหมื่นห้าพันนะฮะ
ค่าปรับ อืมเก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ
ก็เพิ่มไปเป็นแสนเก้า
อือฮึ
แสนเก้าหมื่นแล้วก็ปรับอีกวันละสองร้อยบาทไอ้วันอีกแปดร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือเป็นไปตามศาลอุทธรณ์เอ่อที่ศาลอุทธรณ์พิพากษานะฮะ
อืม ค่ะ
ข้อหาในเรื่องของการก่อสร้างอาคารผิดแบบเนี่ยมันรุนแรงมาก
อืม
คุณจำไอ้ไอ้นั่นได้ไหมฮะอะไรผับอะไรแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อคุณคุณลำพลเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อ่าเหตุผลสำคัญ ที่ศาลเพิ่มโทษ
อืม
แล้วศาลฎีกายืนตามศาล
ครับ
ค่ะ
อุทธรณ์คืออะไร
อ๋อคือศาลชั้นต้นพิพากษาผิด ที่จริงแล้วมันมีว่าถ้าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานเนี่ยจะต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่งอะฮะ
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
จะต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่งแต่ว่าศาลชั้นต้นเนี่ยนะลงโทษแค่เท่าเดียว
ค่ะ
ต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่ง
อ๋อ อ่า
จำจำ ซานิก้าผับได้ไหม
ค่ะ
ครับ
ก่อสร้างอาคารผิดแบบฮะ
ครับ
ก็ก็ก็มันจะรุนแรงถึงขนาดนั้นนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษในเรื่องของการก่อสร้างอาคารผิดแบบนี่จะรุนแรงมาก
อืม แต่แต่ว่าที่ประเด็นสำคัญก็คือศาลชั้นต้นพิพากษาผิดเหรอฮะ
ห้ามลัก ครับพิพากษาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งบอกว่า ถ้ามีการก่อสร้างอาคารผิดแบบ
ค่ะ
นะฝ่าฝืนคำสั่งให้ระงับการก่อสร้าง
อืม
อือฮึ
ฝ่าฝืนคำสั่งไม่ให้เข้าไปใช้อาคาร
ค่ะ
แล้วก็ยังฝ่าฝืนไม่รื้อถอนอีกมันสี่
อืม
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 กระทงนะฮะ
อืม
ค่ะ
มันมีกฎหมายพรบควบคุมก่อสร้างบอกว่าต้องเพิ่มอีกหนึ่งเท่า
อ๋อ
อืม ศาลอุทธรณ์ก็เลยเพิ่มโทษ
คือคือครบถ้วนหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
ทั้งก่อสร้างผิดแบบทั้งลัง
คือศาลชั้นต้นเนี่ยจะไปดูศาลชั้นต้นไปดูตามปกติใช่ไหมว่าจำเลยรับสารภาพก็ลดให้ลดหย่อนโทษให้
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ให้กึ่งหนึ่ง
แต่จริงๆเนี่ยมันต้องไปดูก่อนว่าก่อนจะลดหย่อนต้องไปดูว่าฝ่าฝืนเนี่ยโทษมันต้องแรงขึ้นไปก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยไปไปปรับลดโทษอีก
ใช่
อืม
ทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องมันต้องเพิ่มไปก่อน
ค่ะ
อ่
ครั้งหนึ่ง
อืม
า
นั่นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือพูดง่ายก็จะต้องพิจารณากฎหมายให้รอบคอบทุกทุกด้านทุกกระทงเหมือนกัน
แต่แต่ว่าเราเวลาเราใช้กฎหมายเราไม่ค่อยจะใช้กันนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เลขฎีกาอะไรคะคุณอำพลคะ
อ๋อคำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่
ค่ะ
หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่เองของปีที่แล้วฮะ
ค่ะ
อืม
อืม นี่ก็สู้กันมาหลายปีเหมือนกันสี่เก้า
เรื่องนี้มันเกิดตอนปีสี่เก้านะฮะ
สองสามปี
นะฮะ
ไอไอปรับไม่เท่าไหร่ผมสงสัยว่าไอปรับวันละนี่สิ
ค่ะ เวลา
<laughs> ตั้งแต่
มันจะยาวไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองสี่ปีเนี่ยปรับวันละ
ค่ะ
สี่ปี
สองร้อยคุณอย่านึกว่าน้อยนะ
ค่ะ อือฮึ
สี่ปีมันก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ
จนกว่าจะถอน อืม
ฮะ
สี่ปีนี่สามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะคูณสี่
วันละสองร้อยก็สามหมื่นเจ็ดอ่ะไอ้ไอ้ปีหนึ่งเจ็ดหมื่นกว่าบาทอ่ะ
อ่า
อืม
อ๋อแสนกว่า
วันละแปดร้อย
ล้านกว่าบาท
วันละแปดร้อยบาท
อืม เอ๊ะแล้ว
วันละแปดร้อยก็ล้านกว่าบาทอะฮะ
อืม
เอ่อตกลงแล้วอาคารหลังนี้ต้องรื้อถอนไหม
ค่ะ
อาคารหลังนี้นะฮะอันนี้เป็นเป็นเรื่องของโทษนะฮะที่ให้
ค่ะ
อ่า
ไปที่ไปก่อสร้างอาคารนะฮะ
อ่า
ส่วนการรื้อเนี่ยนะฮะจะต้องไปฟ้องทางแพ่งอีกทีหนึ่งบังคับ
อ๋อ
อืม ถ้ารื้อนี่ก็คือรื้อชั้นเดียวหรือเปล่าคะตามที่ขออนุญาตไว้ให้เหลือ
ชั้นเดียว
ไม่ใช่รื้อชั้นเดียวฮะต้องผมเข้าใจว่ารื้อทั้งหมดนะ
สามชั้น ฮะ
แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องของทางวิศวกรรมแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันก่อสร้างเขาขอสามชั้นและไปสร้างสี่ชั้นเนี่ยไม่รู้
<laughs> เหรอคะ อืม
อ่า
โครงสร้างเขาเป็นยังไง
อื
อ๋อ
ม
ก็ต้องไปดูรายละเอียดโครงสร้างอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็คงต้องไปตรวจสอบกัน
แต่ว่าอยากจะเตือนสักนิดนึงนะฮะท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบริเวณใกล้ๆเราเนี่ยถ้าเขาก่อสร้างอาคารผิดแบบเนี่ยนะฮะเป็นพรายกระซิบสักหน่อยก็ยังดีนะฮะโทรที่กทมหน่อยเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ประชาชนถ้าเกิดใครเข้าไปใช้จะจะนั่นนะฮะ
อันตรายใช่ไหมคะอืม
จะอันตราย
ค่ะ
ครับผมเอาละครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอำพลนะครับ
ค่ะ
ครับหรือหมดเวลาแล้วเหรอครับเนี่ย
ขอบพระคุณมาก
หมดแล้วครับ
<laughs>
แหมผมได้นิดเดียวเองนะวันนี้
อ่าวันนี้น้อยฮะเดี๋ยววันอื่นจะเพิ่มให้เยอะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณมากผมขอบคุณล่วงหน้านะ
ๆครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าคุณอำพลรัตนามูสิกครับเป็นทนายความประจำรายการนี้นะฮะซึ่งถ้าท่านผู้ชมมีความสนใจอยากจะฝากคำถามคุณอำพลได้นะฮะ
เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกัน อืม ค่ะ ค่ะ
ตาม อ่า เอส เอ็ม เอส ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณ บี เอส ซี Cosmetology นะคะ แล้วก็เสื้อสวยๆจาก Arrow นะคะ ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ